สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ Selamat datang Welcome to สตูล สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวชาวบ้านทางจานซอม IPM TV สตูลแชนแนลช่อง229นะคะวันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee ค่ะก็คงมีเรื่องราวข่าวสารในบ้านเรามานำเสนอกันเช่นเดิมนะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงของเดือนรอมฎอนของพี่น้องชาวมุสลิมค่ะก็ยินดีด้วยนะคะในช่วงเดือนอันประเสริฐแบบนี้นะคะก็มีพี่น้องของเราค่ะก็ได้ถือศีลอดแล้วก็ในช่วงวันเย็นๆนั้นก็ได้เดินไปตามตลาดนัดรอมฎอนซึ่งก็ต้องบอกว่านะคะใน1ปีเดือนนี้และถือว่ามีความคึกคักค่ะในเรื่องราวของตลาดนัดเดือนรอมฎอนนะคะมีหลายแห่งทางเทศบาลเมืองสตูลก็มีนะคะตามนัดต่างๆแต่ว่าปกติแล้วจะนะคะมีนัดอาทิตย์หนึ่งวันหรือว่า2วันแต่ว่าเวลาเดือนรอมฎอนนั้นนะคะก็จะมีทุกวันเลยทีเดียวแต่ว่าต้องเป็นช่วงบ่ายถึงช่วงวันเย็นนะคะไม่ว่าเทตลาดนัดรอมฎอนของบ้านควรของชะลุงของควนโดนของละงูนะของทาแพนะคะเทนัดเทียมค่ะนะคะแล้วก็เทตามอำเภอต่างๆก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คึกคักไปด้วยอาหารนะคะแต่ว่าไม่ใช่มหกรรมอาหารจานเด็ดของสตูลแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนสตูลที่ว่ามีผู้คนนั้นนับถือศาสนาอิสลามมามากกว่า 80% เพราะฉะนั้นในเรื่องของเดือนรอมฎอนนี้ก็มีความคึกคักในเรื่องของอาหารและก็สิ่งที่ว่าไว้ละศีลอดในช่วงวันเย็นๆนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็ยินดีนัก ต้อนรับนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่สวนบ้านเราค่ะมาช่วงวันเย็นบ่ายๆนั่นก็เช่นบรรยากาศคึกคักในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของอาหารการกินเพื่อที่จะใช้ละศีลอดในช่วงนะคะพบค่ำนั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาแลกกันนะคะว่าในช่วงนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างค่ะมานำเสนอนะคะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของจังหวัดสตูลค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนั้นหอการค้าสตูลก็ได้ลงนามข้อตกลงร่วมมือด้านการค้า MOU รวมกับหอการค้าจีนของประเทศมาเลเซียเนี่ยก็มี4รัฐด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ การนำสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ หรือว่าของที่ว่าผลิตขึ้นเองนั้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมเพิ่มเติมรายได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเทนะคะเทพังแปดนะคะตำบลนิคมพัฒนานะคะ ไปเทกลุ่มแม่บ้านของพังแปดพัฒนกิจประมงค่ะ เพื่อที่จะไปเล่กันทำปลาดุกรานะคะ ซึ่งปลาดุกที่นี้เขาก็เลี้ยงเองค่ะ ในกระชังที่เป็นบ่อพลาสติกนะคะ พอมีจำนวนมากก็มาทำเป็นการถนอมอาหารอีกหนึ่งรูปแบบนั่นคือการทำปลาดุกรานั่นเองค่ะนะคะ ก็เป็นการเสริมรายได้แล้วก็สูตรที่นี้ก็ต้องบอกว่าสูตรเด็ดเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเลยนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปค่ะ พาไปที่หมู่บ้านคลองน้ำเวียนคนนี้เราไม่ได้ร้องเรียนอะไรนะคะ แต่ว่าไปเลว่าที่นั่นมีอะไรนะคะที่ว่าเป็นสิ่งที่ว่าคนในท้องถิ่นนั้นนะคะเป็นการทำเพิ่มเติมเสริมรายได้ นั่นคือยอดพร้าวนั่นเองค่ะ ไม่ต้องขึ้นไปถึงยอดพร้าวตอนสูงเพราะว่าตอนเตี้ยๆนะคะ ก็1ตอนต่อ1ยอดค่ะทีนี้มีจำหน่ายแล้วก็มีจำนวนมากด้วยนะคะ เราก็มานำเสนอตรงนี้เพื่อที่จะ ช่วยเป็นช่องทางการตลาดให้กับชาวบ้านที่นี้ค่ะ ใครที่ต้องการยอดมะพร้าวเป็นจำนวนมากแล้วก็ราคาถูกมากเลยทีเดียวนะคะ1ตอน1หัว100 บาทเท่านั้นนี่ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแลกกันค่ะนะคะที่หมู่บ้านคลองน้ำเวียดในการที่ว่าตัดยอดมะพร้าวมาจำหน่ายค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็มีในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ ในเรื่องของสำนักสงฆ์เขาทนานค่ะโยเทอำเภอทุ่งว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเลว่าบรรยากาศที่นั้นนั่นนะคะ ธรรมชาติอย่างไรค่ะ ถ้าว่าธรรมดาเราก็คงจะไม่เอามานำเสนอ แต่ว่าที่นั้นมีความสวยงามจริงๆตามธรรมชาตินะคะ ไปนั่งแล้วรู้สึกว่าจิตใจสบายค่ะปลอดโปร่งแล้วก็ชุ่มชื่นไปด้วยบรรยากาศแมกไม้นะคะสายลมเดี๋ยวเราจะพาไปแลกันด้วยนั่นคือเรื่องราวที่ว่าเราจะมาปิดท้ายรายการกันกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวนบ้านเราค่ะ เทเขาทนานนั่นเองค่ะ เทอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลของเรา จังหวัดสตูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลหอการค้าสตูล ลงนามข้อตกลงความร่วมมือด้านการค้า MOU รวมกับหอการค้าจีนในมาเลเซีย เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2557 เทศาลากลางจังหวัดสตูล โดยนายวีรนันท์เพ็งจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล และนางซีรัตน์วาทีสาธกิจกงสุลใหญ่ปีนังประเทศมาเลเซีย และนายวิทชัยอดุลอารามศักดิ์ประธานหอการค้าจังหวัดสตูล รวมเป็นประธานประชุมระหว่างหอการค้าจีน ในรัฐทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซีย เช่นรัฐเปอร์ลิส รัฐเคดา รัฐปีนัง และรัฐเปรัก กับหอการค้าจังหวัดสตูลสำหรับการประชุมรวมกันในครั้งนี้เพื่อที่จะรับทราบศักยภาพทางเศรษฐกิจแนวทางการพัฒนาแสวงหาโอกาส และลู่ทางการขยายความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ ระหว่างหอการค้าของสองประเทศดังกล่าวนะคะ ในเรื่องของการลงทุน อุตสาหกรรม โลจิสติก การท่องเที่ยว รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน อันจะนำไปสู่ความร่วมมือด้านการค้าระหว่างกันต่อไปค่ะ นายวีรนันท์เพ่งจันทร์นะคะก็กล่าวว่าทางฝ่ายประเทศมาเลเซียมีการเสนอแนะเรื่องของโครงการการลงทุน โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแต่ว่าไม่สนับสนุนการอุตสาหกรรมเพราะว่าจะทำให้ต้นทุนของจังหวัดสตูลที่มีอยู่แล้วเสียไปคือจะทำให้แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติสูญหายไปหากมีอุตสาหกรรมเข้ามานอกจากนี้ทางหอการค้าจีนในรัฐทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียยังสนับสนุนให้ทางจังหวัดสตูลนั้นสร้างสะพานข้ามจากจังหวัดสตูลนะคะก็คือจากตำบลตะมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลไปยังตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลแล้วก็ไปทางบูเก็ตบูเตะหรือว่าผ้าเขาจากนั้นก็ข้ามไปยังรัฐเปอร์ลิตประเทศมาเลเซียนะคะ ส่วนกรณีการสร้างถนนอุโมงค์เจาะอุโมงค์ใต้ภูเขาจากจังหวัดสตูลไปยังรัฐเปอร์ลิตนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทางฝั่งมาเลเซียแจ้งว่าพื้นที่ที่ว่าจะใช้เจาะอุโมงค์เป็นพื้นที่อนุรักษ์ของทางมาเลเซียจึงไม่สามารถสร้างถนนได้หลังจากมีการประชุมแล้วก็ยังมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการค้าระหว่างหอการค้าจังหวัดสตูลกับหอการค้าจีนเซรัฐของประเทศมาเลเซีย ส่วนทางด้านวิทยชัยอรุณอารามศักดิ์ประธานหอการค้าจังหวัดสตูลก็กล่าวยินดีที่ว่าได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างหอการค้าจังหวัดสตูลและหอการค้าจีนทางเซรัฐอันนำไปสู่การพัฒนาด้านการค้าของทางสองฝ่ายต่อไปในอนาคตโดยศักยภาพของจังหวัดสตูลไม่ว่าด้านทรัพยากรธรรมชาติสังคมบุคลากร และสภาพทางภูมิศาสตร์ก็ถือว่ามีความพร้อมในการพัฒนาในทุกๆด้านการลงนามรวมกันในครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีจะพัฒนาไปในแนวทางที่ว่าทั้งสองฝ่ายได้ลงนามรวมกันค่ะ นั่นก็เป็นการลงนาม ตกลงความร่วมมือทางด้านการค้า MOU ค่ะระหว่างหอการค้าจังหวัดสตูลนะคะกับหอการค้าจีนในมาเลเซียซึ่งอย่างที่เราได้แลแล้วว่าสรุปแล้วประเด็นหลักก็คือว่าจะส่วนในการของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในโซนบ้านเราซึ่งก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ว่ามากมายไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางทะเลด้วยการรวมกันนะคะชายที่ท่องเที่ยวนี้แหละนะคะเป็นเรื่องราวของการที่ว่าจะนะคะแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการเดินทางมาเที่ยวกันแต่ว่านั่นแหละนะคะทางมาเลเซียเขาก็บอกว่าไม่อยากจะมีในเรื่องของอุตสาหกรรมนั้นเกิดขึ้นนะคะมากมายเพราะว่ามันทำให้เสียบรรยากาศธรรมชาติบ้านเรานะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ว่ามีการข้อตกลงกันค่ะสรุปแล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับทราบเรียนกันมาแล้วนะคะเอาเวลาเราไปเรื่องต่อไปดีว่าค่ะไปเละนะคะการถนอมอาหารอีกวิธีนึงค่ะการถนอมอาหารนั้นก็มีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการหมักการดองนะคะหรือว่าการทำอย่างไรก็ตามค่ะอาจจะเปลี่ยนรสชาติไปนิดนึงจากของสดนะคะแต่ว่าสามารถกินได้แล้วก็รสชาติก็อร่อยค่ะเราจะไปแลกการทำปลาดุกรากันนะคะเทกลุ่มแม่บ้านพัฒนากิจประมงค่ะโยที่บ้านพังแปดปั๊มพัฒนานะคะ โยเทอำเภอมันนังจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะเราจะพาไปแลกันดีว่านะคะว่าการถนอมอาหารโดยการทำปลาดุกรานั้นเขาทำกันอย่างไรค่ะ มาแลในเรื่องของสินค้าที่สามารถเป็นของฝากได้นะคะทางของกินของใช้เราก็นำเสนอไปไล่เรื่องแล้วนะคะนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะปลาดุกรานั่นเองนะคะถ้าว่าแรงถึงปลาดุกราหมายถึงว่าจะเก็บถึงจังหวัดพัทลุงค่ะโดยเฉพาะปลาดุกราเลน้อยนะคะก็เป็นเทขึ้นเชิงมากแล้วราคาค่อนข้างแพงใครเดี๋ยวไปพัทลุงก็ต้องไปหาเสือปลาดุกราเพราะที่นั้นถือว่าเป็นต้นตำรับนะคะแต่วันนี้คนที่ชอบกินปลาดุกราไม่ต้องเดินทางถึงพัทลุงค่ะที่อยู่ในสตูลนะคะพอในสตูลบ้านเราก็มีการทำปลาดุกราเหมือนกันแต่สำคัญปลาดุกราของที่นี้ก็อร่อยไม่แพ้ของพัทลุงเลยนะคะไปเดตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมันนังจังหวัดสตูลค่ะคุณประภายืนยงเฮรัญยิกกลุ่มแม่บ้านพังแปดพัฒนากิจประมงหมู่ที่4ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมันนังนะคะซึ่งที่นี่ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำแปรรูปคุณภาพดีทางปลีกและก็ส่งค่ะ โดยแม่บ้านที่นี้นะคะได้รวมกลุ่มกันทำปลาดุกรามา3 ปีแล้วและปลาดุกที่เอามาทำนั้นก็ไม่ได้เอามาจากที่อื่นค่ะเป็นปลาดุกที่เลี้ยงกันเองนะคะเรียกว่าตั้งแต่เลี้ยงถึงการทำปลาดุกรานั้นเป็นผลผลิตในพื้นที่ทั้งสิ้นนะคะคุณประภายืนยงก็บอกว่าการทำปลาดุกราแต่ละเทนั้นก็ไม่เหมือนกันค่ะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนซึ่งพื้นที่ความชอบก็ไม่เหมือนกัน ก็ทำให้ตรงที่ว่ารสชาติของคนในพื้นที่นั่นเองนะคะว่าชอบแบบไหนแต่ทีนี้ค่ะใช้สูตรปลา10 โลน้ำตาล8 ขีดเกลือ8 ขีดน้ำส้มสายชูนิดนึงค่ะตัดหัวตัดหางล้างทำความสะอาดจากนั้นก็นำไปมักเสร็จแล้วก็นำมาตากให้แห้งประมาณ 2-3 วันขึ้นอยู่กับสภาพแดดหรือว่ามีกลิ่นรสตามต้องการแล้วจึงนำไปบริโภคหรือว่านำไปใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่ายต่อไปนะคะ สำหรับทีนี้ค่ะก็มีแพ็กกิ้งแต่สวยงามเหมาะสำหรับเสิร์ฟเป็นของฝากได้เป็นอย่างดีค่ะถ้าว่าเก็บไว้ในตู้เย็นก็สามารถเก็บไว้นานถึง3 เดือนนะคะแต่ว่าถ้าใครได้เป็นของฝากน่าว่าคงจะเก็บได้ไม่ถึง3 เดือนเพราะว่าวันเดียวก็น่าจะกินหมดแล้วเพราะความอร่อยนั่นเองนะคะ ถ้าว่าเสิร์ฟแบบใส่ถุงธรรมดาราคาก็ถุงละ50 บาทค่ะถ้าว่าใส่ห่อ packing ปลาดุกราบ้านพังแปดราคา กล่องละ70 บาทนะคะใครที่ว่าสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่กลุ่มแม่บ้านพังแปดค่ะถ้าว่าแลด้วยสายตาแล้วปลาดุกรากับปลาดุกแดดเดียวก็คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าปลาดุกแดดเดียวเขาจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะนะคะแล้วก็ปลาดุกรานั้นถ้าเกิดว่าเอาไปนะคะฟ้านหัวหอมแล้วก็ใส่พริกสดค่ะบีบมะนาวลงไปสักนิดนึงก็ถือว่าข้าวสวยร้อนๆนั้นก็ไม่ต้องแล่งถึงเลยทีเดียวนะคะเป็นอะไรที่ว่าร้อยจังหู้ค่ะ นั่นแหละถ้าเกิดว่าใครที่ว่าเคยรับประทานแล้วก็คงจะทราบในเรื่องของรสชาติที่ว่ามีความอร่อยอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะปลาดุกรานี่ก็สามารถที่จะเสิร์ฟเป็นของฝากได้เช่นกันค่ะ ที่สวนบ้านเราก็มีการจำหน่ายเช่นกันเป็นของฝากนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะอุดหนุนกันได้เลยค่ะ เพราะว่าปลาดุกราของบ้านพังแปดนี้เขาก็ออกมาแสดงตามงานถือว่าแสดงสินค้าของทางจังหวัดด้วยนะคะ เห็นก็สามารถอุดหนุนได้เลยแล้วก็ลองชิมแลค่ะรสเด็ดอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ไปเดินเรื่องต่อไปค่ะพาไปเลยนะคะสิ่งที่ว่าเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นจะมีอยู่มากนะคะ บางทีก็เอาต้นจากนั้นมาทำตับจากนะคะ มาทำนุ่มจากหรือว่ามาทำเป็นใบจากแต่ว่าทีนี้นะก็มีมากเหมือนกันที่บ้านคลองน้ำเวียน แต่วันนี้เราจะไปแหละอีกอย่างหนึงค่ะที่มีมากนั่นคือต้นมะพร้าวนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาปลูกมะพร้าวเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะตัดยอดไปจำหน่ายค่ะ เราก็นะคะอยากจะทำการตลาดให้กับทีนี้เพราะว่าส่งเฉพาะแม่ค้าที่ตลาดอย่างเดียว แต่ว่าสินค้านั้นมีมากค่ะทีนี้นะคะ เราจะไปแลกกันตัดยอดมะพร้าวจำหน่ายกันดีว่าค่ะที่บ้านคลองน้ำเวียนนี่เองค่ะ มาแล่ในเรื่องของผลผลิตถือว่ามีมากในท้องถิ่นนะคะเทบ้านคลองน้ำเวียนค่ะ ทีมงานของเราก็ได้ไปไล่ครั้งแล้วก็มีเรื่องหลากหลายถือว่ามานำเสนอนะคะ เรื่องนึงค่ะ นั่นคือในเรื่องของต้นมะพร้าวถือว่ามีมากสำหรับท้องถิ่นเทนีนะคะ บ้านคลองน้ำเวียน นั่นคือยอดมะพร้าวนั่นเองค่ะ ยอดอ่อนของมะพร้าวก็เป็นที่ห้ายากแล้วก็มีคุณค่ามากนะคะ แต่ว่าการจะกินได้นั้นนะคะ บางทีต้องปีนขึ้นไปตัดแล้วก็เอาแกนกลางสีขาวบนยอดมากินค่ะ ซึ่งมะพร้าวหนึ่งต้นก็มียอดหนึ่งยอดเท่านั้นนะคะ เรามักจะนำยอดมะพร้าวมาทำอาหารหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผัด แกงยำ บ้านเรานิยมทำแกงส้มยอดมะพร้าวค่ะ ยอดมะพร้าวหรือเทเรียกว่าวัวพร้าวนะคะ มีความหวานกรอบน่ากินทั้งสิ้น ยอดมะพร้าวกินได้แบบไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่ายอดมะพร้าวอ่อนนะคะให้ไขมันแล้วก็พลังงานน้อยนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามยอดมะพร้าวนั้นก็มีปริมาณของฟอสฟอรัสและแคลเซียมอยู่พอสมควร ซึ่งแร่ธาตุทั้งสองนี้จะช่วยบำรุงกระดูกนะคะ แล้วก็เสริมสุขภาพฟันได้เป็นอย่างดี หากกินยอดมะพร้าวอ่อนเป็นประจำจะช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนป้องกันฟันผุแล้วก็เหมาะสำหรับเด็กและวัยชราที่ต้องการความแข็งแรงของกระดูกอย่างมากค่ะ เทบ้านคลองน้ำเวียนอยู่หมู่ที่3ตำบลคลองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะ เป็นหมู่บ้านที่หลายคนอาจจะไม่รู้จัก ทางได้อยู่ใกล้กับเขตเทศบาลเมืองสตูลไม่ถึง1 กิโลเมตรค่ะ มีประชากรอาศัยอยู่จำนวน42ครัวเรือน รอบหมู่บ้านก็เป็นคลองน้ำเค็มนะคะ ดังนั้นการเข้าออกหมู่บ้านต้องใช้สะพานข้ามไปอย่างเดียวค่ะ สตูลแชนแนลทีมงานของเราก็เคยนำเสนอเรื่องนี้ของชาวบ้านที่บ้านคลองน้ำเวียน ในเรื่องของสะพานไปแล้วนะคะเทว่ามีความลำบากในการเดินจะข้ามไปแล้วก็มีความสำรวจสุดโทรมก็มีการร้องเรียนแล้วก็นะคะขอให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือนะคะพอหมู่บ้านแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนหมู่บ้านที่ถูกลืมพออยู่ท่ามกลางป่าชายเลนแต่ว่าชาวบ้านที่นี้ไม่ได้บุกรุกป่านะคะเขาอยู่อาศัยมานานว่า50 ปีแล้วเพียงแต่หมู่บ้านของเขาถูกโอบล้อมโดยป่าชายเลนค่ะ ชาวบ้านที่นี้มีอาชีพหลักคือการทำประมงชายฝั่งมีอาชีพเสริมอีกอย่างคือการปลูกมะพร้าวขายหัวมะพร้าวหรือยอดมะพร้าวนั่นเองซึ่งก็มีมากในพื้นที่แห่งนี้นะคะแต่ว่าชาวบ้านจะตัดขายเฉพาะเทแมงคาตลาดสดเทศบาลเมืองสตูลสั่งเท่านั้นค่ะเพราะว่ายังไม่มีช่องทางการตลาดกว้างนักทางเทวเทนี้เป็นแหล่งปลูกมะพร้าวเพื่อจำหน่ายยอดเทวาใหญ่ที่สุดในสตูลนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะท่านที่ว่าต้องการจะได้ยอดมะพร้าวนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะที่บ้านคลองน้ำเวียนแห่งนี้นั่นเองนะคะ ค่ะนั่นก็เป็นยอดมะพร้าวนะคะเราก็ได้เห็นวิธีการตัดยอดมะพร้าวเพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายแล้วนะคะซึ่งคนในพื้นที่ที่นั้นค่ะก็บอกว่าตัดตามออเดอร์หรือว่าตามสั่งจากแม่ค้าตลาดสดเท่านั้นเองซึ่งก็มีจำนวนไม่มากนะคะที่ว่าสั่งมาแต่จริงๆแล้วต้นมะพร้าวที่นี้มีจำนวนมากค่ะสามารถที่จะส่งขายได้นะคะใครที่ว่าต้องการยอดมะพร้าวเป็นจำนวนมากนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยทีนี้ค่ะที่บ้านคลองน้ำเวียนนะคะอยู่ที่หมู่ที่3ตำบลคลองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนี่เองนะคะไปเดี๋ยวเรื่องต่อไปค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายกันในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะที่ว่ามีอยู่อย่างสวยงามแล้วก็หลากหลายพื้นที่ในสตูลของเรานะคะทีมข่าวของเราเวลาไปตะเวนเข้าที่ไหนค่ะถ้าว่าเห็นแหล่งถั่วผักผ่อนย่อนใจเทวาเล่แล้วนะคะน่าจะแนะนำท่านผู้ชมเราก็เก็บภาพให้ได้ติดตามรับชมกันด้วยอย่างเช่นว่าเทเข้าทนานตรงนี้เป็นต้นค่ะโยเทบ้านมะงังนะคะโยเทอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนี่เองค่ะ มาปิดท้ายกันเทสถานที่ท่องเที่ยวผักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติเทอำเภอทุ่งว่านะคะ สำนักสงฆ์เขาทนันเองค่ะซึ่งก็เป็นเทผักผ่อนทางธรรมชาติของชาวท้องถิ่นที่นี้รวมถึงผู้เทวานะคะมาท่องเที่ยวด้วยนะคะเทบ้านมะงังมีถ้ำเขาทนานอยู่ที่จังหวัดสตูลของเรานี่เองค่ะเป็นภูเขาเทมีถ้ำสามารถเดินทะลุได้มีพระพุทธรูปบูชามีหินงอกหินย้อยสวยงามแล้วก็มีต้นไม้รอบๆภูเขาบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่ว่าน่าได้สัมผัสนะคะลักษณะถ้ำก็เป็นถ้ำเข้าหินปูนค่ะภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยได้สวยงามมีทางเดินเข้าไปในถ้ำได้สะดวกแล้วก็เป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์อีกด้วยนะคะ ทีมงานสตูลแชนแนลของเราค่ะได้มีโอกาสไปทำข่าวที่บ้านมางังก็เลยแวะสถานที่นี้เห็นว่ามีความสวยงามตามธรรมชาติมากเลยนะคะบรรยากาศก็ร่มรื่นเป็นภูเขาเดี๋ยวมีน้ำรอบเราก็ไม่ได้ที่จะเก็บภาพมาให้ชมกันค่ะ เขาทนานนะคะก็มีตำนานเป็นนิทานพื้นบ้านด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอกตัญญูรู้คุณของผู้มีอุปการะคุณต่อบิดามารดาทำให้เกิดความหายนะค่ะ เขาทนานตั้งอยู่ชายฝั่งอันดามันที่บ้านมางังตำบลถุงบูลังอำเภอถุงวาจังหวัดสตูลนะคะเป็นเนินเขาสูงชันมีธรรมชาติสวยงดงามมีสำนักสงฆ์แล้วก็สุเหร่าค่ะสำหรับปฏิบัติธรรมของชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยมุสลิมนะคะ ตำนานเราถึงเขาทนานเป็นตำนานอันเดียวกับเกาะเพตราค่ะโดยเล่ากันว่า มีตากับยายอยู่สองคนนับถือศาสนาพุทธตั้งบ้านเรือนอยู่บ้านพระม่วงอำเภอกันตรังจังหวัดตรังมีลูกชายคนหนึ่งมีบุคคลที่ว่าเป็นบุคคลที่มีลักษณะดีนะคะอยู่วันหนึ่งมีเรือสำเภาของพ่อค้าต่างชาติได้นำสินค้ามาขายที่ท่าเรือกันตังทั้ง3คนก็ได้ขึ้นไปชมสินค้าขณะชมอยู่นั้นนายสำเภาได้เห็นลูกชายของตายายน่ารักแล้วก็เกิดความสงสารจึงขอเป็นบุตรบุญธรรมสองตายายจึงยกให้เพราะเห็นว่าลูกชายจะได้อยู่สุขสบาย เมื่อนายสำเภาขายสินค้าหมดจึงออกเรือพร้อมบุตรบุญธรรมก็ได้ไปจำหน่ายสินค้าไปยังที่ต่างๆจนว่าร่ำรวยเป็นเศรษฐีเด็กชายที่นำมาเลี้ยงก็มีความสุขในกองเงินกองทองจนว่าลืมคิดถึงสองตายายไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วก็ได้เราเรียนหนังสือได้สมใจแล้วก็ได้ดีด้วยนะคะคันเพราะว่าเติบโตขึ้นก็แต่งงานกับลูกสาวนายสำเภา อยู่กินกันอย่างมีความสุขฝ่ายภรรยาก็คิดถึงพ่อของสามีก็รับเราไปหานะคะสามีพยายามบ่ายเบี่ยงหลายครั้งแต่ว่าทนรับเราของภรรยาไม่ไหวจึงส่งข่าวให้ซ่องตายายทราบล่วงหน้า ฝ่ายซ่องตายายทราบข่าวก็ดีใจมากเลยบอกเพื่อนบ้านญาติบิดให้ทราบแล้วก็จัดเทรับรองพอว่าใกล้ถึงเวลากลับซ่องตายายนั้นก็ได้ฆ่าหมูหนึ่งตัวเพื่อที่จะเลี้ยงรับรองนะคะเพราะว่าสมัยเด็กนั้นลูกของตนชอบกินหมูย่างนะคะ สองสามีภรรยาก็นำเรือมาจอดท่าเรือกันตัง ส่งลูกเรือไปสืบดูว่าสองตายายมาถึงแล้วไม่นะคะจึงชวนภรรยาขึ้นไปแลลูกชายเห็นสองตายายยากจน ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นบิดามารดาจึงหันหลังกลับไปฝ่ายยายพยายามดึงแขนลูกไว้ลูกชายดิ้นรนหนีไม่ได้แม้เกิดความเสียใจมากนะคะถึงขนาดว่าทราบแจ้งว่าหากเป็นลูกชายของตนแล้วขออย่าให้ออกจากฝั่งไปได้ค่อยมีอันเป็นไปต่างๆนานา แต่ก็ไม่ลืมหมู่ยางไปวางไว้ที่เรือสำเภาขณะที่ว่าชุมชนนะคะวุ่นวายอยู่นั้นค่ะเกิดพายุใหญ่พัดมาทำให้เรือสำเภาแตกนะคะสิ่งของกระจัดกระจายลอยไปในทะเลภูเขาทนานเมื่อ70 ปีที่ผ่านมาภิกษุรูปหนึ่งค่ะมาจากพัทลุงมาปักกลดแล้วก็สร้างสำนักสงฆ์ขึ้นมาแล้วก็สร้างรูปปั้นไว้รูปหนึ่งนี่ก็เป็นตำนานเทวลาวค้านกันมานะคะต้องบอกเลยว่าที่นี้มีความสวยงามตามธรรมชาติมากเลยค่ะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะมีสำนักสงฆ์สำหรับพุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาด้วยท่านที่ว่าอยากไปสัมผัสค่ะก็ไม่ยากนะคะใช้เส้นทางสายสตูลละงูถุงวาจากตัวเมืองสตูลไปทางสามแยกบ้านฉลุง ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข406เป็นระยะทางประมาณ70 กิโลเมตรจากนั้นก็ให้ใช้เส้นทาง416ละงูถุงวาประมาณกิโลเมตรที่10ค่ะถึงจะถึงทำเข้าทนานเห็นไหมคะว่าจังหวัดสตูลบ้านเรานั้นมีท่องเที่ยวมากมายนี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งค่ะถือว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาดีอย่างสวยงาม ค่ะนั่นก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชนบ้านหมางังนะคะที่ทำเข้าทนานนั่นเองค่ะพวกเราเวลาตะเวนเข้าไปตรงไหนนะคะพบสถานที่เทวาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มีความสวยงามตามธรรมชาติเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศตรงนั้นมานำเสนอกันทีนี้เช่นกันนะคะก็เรียกได้ว่าเรานั้นเข้าถึงชุมชนคนท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะไปตระเวนทุกพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นอำเภอใดของจังหวัดสตูลของเรานะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่ในเมืองเท่านั้นค่ะอำเภอควนโดนอำเภอควนกาลงอำเภอมันนั่งอำเภอท่าแพอำเภอละงูอำเภอทุ่งว่านะคะเราก็ไปหมดเลยทีเดียวนะคะท่านถือว่าอยากจะแจ้งข้อมูลข่าวสารค่ะก็สามารถที่จะบอกพวกเราได้นะคะที่หมายเลข074 722 453หรือว่ามีสิ่งที่ว่าสร้างสรรค์ในหมู่บ้านของท่านรวมกลุ่มกันนะคะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยากจะเผยแผ่ตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมงานสตูลแชนแนลต้องขอลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในช่วงหน้ามีความสุขมากมายทุกท่านสวัสดีค่ะ
A connecting route from Hat Yai and Kuala Perlis in Malaysia. The whole city is guarded by Phra Samut Thewa, god of the sea, and thus the seaside destinations second to none. If you're really into the enticing beauty of crystal clear water and white sandy beach, a short ride of a speedboat will take you to memorable holidays accommodated by a stylish beachfront resort. As a backdrop behind the beaches, adventurers will definitely find themselves delighted with a wide variety of green activities. Exploring the stunning natural architecture exposes you to a new anthropological site and the realm embellished with spectacular stalagmites and stalactites. Apart from that, you can find high-quality, halal, certified and seafood restaurants at every corner in the province. All of these represent Satun, one of the finest Andaman gems neighboring the border of Malaysia.
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย